จากโจทย์เดิมนะคะจากโจทย์เดิมตัวอย่างที่สามเนอะครั้งที่แล้วนักเรียนหาคอท้ายที่หนึ่งไปแล้วคอท้ายที่สามไปแล้วนะคะนักเรียนก็จะหาเปอร์เซ็นต์ไทที่สี่สิบแปดทีนี้นักเรียนมาดูค่ะเปอร์เซ็นต์ไทที่สี่สิบแปดนะคะนักเรียนคนใดที่ลอกโจทย์อันนั้นไว้แล้วนักเรียนทำต่อด้านล่างต่อได้เลยเนาะนะคะไม่ต้องลอกโจทย์ใหม่ เปอร์สี่สิบแปดค่ะหนึ่งต้องหาอะไรคะตำแหน่งเนาะตำแหน่งค่ะตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทก็เขียนให้คุ้นมือกับเนอะ พี อาร์ เท่ากับ R ส่วนหนึ่งร้อยถูกไหมเพราะมันเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์ไทนะคะแล้วก็คูณด้วยอะไรลูก n บวกหนึ่งคราวนี้นักเรียนก็แทนค่านะคะก็เกิดการแทนค่าเกิดขึ้น เกินแทนค่าค่ะ ก็กลายเป็นเปอร์อะไรคะเปอร์สี่สิบแปดนี่คือการหาตำแหน่งเนอะเท่ากับสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยนะคะ n ก็คือเจ็ดใช่ไหมเจ็ดบวกหนึ่งโอเคเราก็จะคิดเลขให้เร็วขึ้นนะคะก็เริ่มทำได้เลยมันก็จะเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะคะอะไรตัดได้ตัดหรือว่านักเรียนจะคูณข้างบนก่อนก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนคูณข้างบนมานะคะนักเรียนคูณข้างบนก็ได้เนาะ แปด แปด หกสิบสี่ใช่ไหมแปด แปด หกสิบสี่ใจสี่ทดหกนะคะแปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองทดหกเป็นสามสิบแปด แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยเพราะฉะนั้นค่ะมันจะตกตำแหน่งที่สามสิบ ขอโทษเอ่อตกตำแหน่งที่สามจุดนะคะ สามจุด แปดสี่ นี่คือตำแหน่งนะคะอันนี้คือตำแหน่งตอนนี้นักเรียนได้ตำแหน่งแล้วว่าตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ไทล์ตกอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ คราวนี้นักเรียนไปดูนะคะตำแหน่งที่ สามจุดแปดสี่ มีไหมไม่มีมันมีแค่ตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่นั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะมันเกิดจากสูตรเอ่อเอ่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์เนอะแต่ครูเป้จะให้นักเรียนหาค่าโดยวิธีลัดไปเลยแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ค่าของเปอร์สี่สิบแปด จะได้เท่ากับ นักเรียนดูก่อนตอนนี้นักเรียนได้ตำแหน่ง สามจุดแปดสี่ เพราะฉะนั้นตำแหน่ง สามจุดแปดสี่ คือสามเกินไปนิดๆแต่ยังไม่ถึงอะไรยังไม่ถึงสี่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่าของมันกี่คะแนนน่ะตำแหน่งที่สามค่าของมันคือ สิบอะไรคะสิบสี่ถูกไหมคะค่าของมันคือสิบสี่นี่คือค่าของมัน เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนหาค่าฟังให้ดีนะลูกเนาะก็จะเป็นสิบสี่แล้วบวกเพิ่มถูกไหมบวกเพิ่มกับตำแหน่งที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะ นักเรียนดู สามจุด สามจุดแปดสี่ สามจุดแปดสี่ ตำแหน่งที่เกินคือเกินมาเท่าไหร่จุดแปดสี่ถูกไหมโอเคตำแหน่งที่เกินคือ จุดแปดสี่ก็คือ ศูนย์จุดแปดสี่ เนอะนะคะตำแหน่งที่เกินออกมาก็คือ ศูนย์จุดแป ดสี่ คูณ คูณกับอะไร ค่า คูณค่านะคะ ตำแหน่งเกินคูณกับค่าที่เกินของมันดูค่าที่เกิน เผอิญในที่นี้เกินกันมาแค่เท่าไหร่หนึ่งคะแนนเองก็เลยคูณได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นในในวงเล็บเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือค่าหลัก ค่าหลักที่นักเรียนดูเนอะอันนี้ก็คือค่าหลักเราจะเขียนกันประมาณนี้นะคะค่าหลักที่หาได้บวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่ คือตำแหน่งต่าง นะตำแหน่งต่าง หนึ่งก็คือค่าต่าง จากตำแหน่ง พอเข้าใจไหมอันนี้นะคะค่าต่างจากตำแหน่ง อ่าโอเคนี้มันจะเป็นวิธีที่ทำให้นักเรียนคิดได้รวดเร็วขึ้นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คำตอบมันก็กลายเป็นสิบสี่ที่บวกกับ ศูนย์จุดแปดสี่ เผอิญในที่นี้มันต่างกันหนึ่งคะแนนไง มันก็เลยง่ายนะคะคำตอบก็คือ สิบสี่จุดแปดสี่ คะแนนนั่นเอง อ่ะ อันนี้ที่มันยากเพราะอะไรนะตำแหน่งไม่ลงตัวเป็นตำแหน่งที่มีทศนิยมพอตำแหน่งมีทศนิยมปุ๊บต้องเกิดการเทียบตำแหน่งนะคะการเทียบตำแหน่งอ่ะทีนี้นักเรียนลองดูก็ได้อันนี้ไม่ต้องจดก็ได้เนอะ เอ ไอ อีกฝั่งหนึ่งลองดูค่ะเมื่อเราได้ตำแหน่งออกมาแล้วอ่ะนักเรียนลองดูนะครูเป้ทำให้ดูก็ได้ค่ะตำแหน่ง สามจุดแปดสี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะหาค่าหาค่าเปอร์เซนไทล์ที่สี่สิบแปดนักเรียนก็จะได้นักเรียนก็ต้องมาเทียบตำแหน่งก่อน นะคะเทียบก่อนเทียบตำแหน่งก่อน การเทียบตำแหน่งนักเรียนก็เขียนเลยค่ะตำแหน่งต่างนะคะตำแหน่งต่าง ทีนี้เวลาเราเทียบเราเทียบตำแหน่งที่เท่าไหร่อ่ะตำแหน่งที่ สามกับสี่ถูกไหมคะตำแหน่งที่สามกับสี่ ต่างเท่าไหร่ต่างแค่หนึ่งตำแหน่งต่างหนึ่งตำแหน่ง ค่าต่างเท่าไหร่คะ ค่าต่างของมันคือ หนึ่งคะแนนถูกไหมหนึ่งคะแนน นะคะหนึ่งคะแนน คราวนี้มาดูตำแหน่งต่าง ตำแหน่งต่างที่โจทย์ถาม ตำแหน่งต่างที่โจทย์ถามเนี่ยมันต่างกันก็คือ สามจุดแปดสี่ กับตำแหน่งที่สามเพราะเวลาเราเทียบต้องเทียบตำแหน่งที่สามถูกไหมเพราะมันยังเป็นตำแหน่งที่สามอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันมีค่าการต่างอยู่ ศูนย์จุดแปดสี่ ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นค่าต่าง ค่าต่างได้เท่าไหร่ล่ะนักเรียนก็ต้องเอาหนึ่งคูณ ศูนย์จุดแปดสี่ เนี่ยเห็นไหมคะคำตอบมันก็ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ เหมือนในวงเล็บนั่นเองนะคะอันนี้คือครูเป้ก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะที่มาที่ไปมันคือเกิดจากการเทียบอัตราส่วนหรือเปรียบเทียบแบบนี้นั่นเองนะคะแต่ถ้านักเรียนจำหลักได้ก็คือนักเรียนยึดว่าเฮ้ยตำแหน่งที่สามฉันเอาค่าตำแหน่งที่สามเป็นหลักนี่ไงค่าหลักก็คือสิบสี่ ค่าหลักคือสิบสี่ นะคะแบบนี้แล้วก็บวกเพิ่มบวกเพิ่มกับสิ่งที่มันต่างออกไปเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ต่างที่ต้องการเพิ่มคือ ศูนย์จุดแปด แล้วไปดูดิไอ้ ศูนย์จุดแปด ในในวงล้อมเนี้ยค่ะ ค่าของมันต่างเท่าไหร่เพราะเออมันต่างหนึ่งมันก็เลยคิดเลขง่ายนะคะอ่ะคราวนี้ต่อได้ไหมต่อด้วยเปอร์เท่าไหร่คะเปอร์เซนไทล์ที่ห้าสิบอ่ะลองดูเปอร์เซนไทล์ที่ห้าสิบนะคะครูเป้ก็ขอฟังนี้แล้วแล้วกันถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวเราถามกันเนาะนะคะอันนี้หา เปอร์เซนไทล์ที่ห้าสิบนะคะก็ต้องหาเหมือนเดิมลูกหาตำแหน่งเพราะอะไรข้อมูลเราเรียงแล้วเนาะก็ พี อาร์ เท่ากับ R ส่วนร้อยขอให้เขียนให้คุ้นมือก่อนจะได้จำแม่นๆนะคะแต่ถ้าใครเริ่มแทนเป็นแล้วก็แทนได้เลยครูเป้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แล้วก็คูณด้วยเจ็ดบวกหนึ่ง อืมคิดเลขเสร็จสับไปในบรรทัดเดียวเลยแล้วกันจะได้รวดเร็วนะคะก็เป็นแปดใช่ไหมแปด ห้า สี่สิบนะคะคูณกันแล้วเนาะแปด ห้า สี่สิบ สี่สิบส่วนร้อยโอเค ข้างบนแปดคูณกับห้า แปด ห้า สี่สิบเออใส่ห้าสิบใส่ศูนย์อีกตัวหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งร้อยตัดโชโชโชเชตกตำแหน่งที่สี่อันนี้คือเรื่องของตำแหน่ง ชั้นคือตำแหน่งที่สี่รับมงค่ะตำแหน่งที่สี่ซึ่งตำแหน่งที่สี่คือตรงนี้นี่ตำแหน่งที่สี่สังเกตว่าตำแหน่งที่สี่ก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางพอดีของข้อมูลด้วยถูกไหมคะเออเพราะฉะนั้นมันก็มีค่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นค่าของเปอร์ห้าสิบก็จะเท่ากับสิบห้าคะแนน เห็นไหมเป็นข้อมูลที่อยู่ระหว่างกลางด้วยนะคะเป็นค่าถ้าพูดอีกอย่างคือเป็นมัธยฐานได้เช่นกันโอเคนะอ่าต่อนะคะใน อีกอันหนึ่งหาเปอร์อะไรเนี่ย อีกอันหาเปอร์เจ็ดสิบหกอ่ามาดูค่ะอีกหนึ่งตัวนะคะหา หาเปอร์เจ็ดสิบหกอ่ะลองหาค่ะหาเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบหกนะคะนักเรียนก็ลองดูก่อนค่ะนักเรียนต้องหาตำแหน่งก่อนถ้านักเรียนบางคนเริ่มที่จะจำสูตรได้เปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบหกก็จะเท่ากับเจ็ดสิบหกส่วนหนึ่งร้อยแล้วคูณด้วย n บวกหนึ่งก็คือเจ็ดบวกหนึ่งเพราะในโจทย์ข้อนี้มีเจ็ดคนนะคะคราวนี้นักเรียนก็สามารถคิดเลขนะคะได้ไวขึ้นอ้าวคิดเลขเลยจ้านักเรียนก็คิดเลขนะคะ อันนี้เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแหละ คราวนี้นักเรียนก็เอาอะไรคะเอาเจ็ดสิบหกคูณกับแปดแล้วหารด้วยหนึ่งร้อยมันก็จะง่ายกว่านะไม่ต้องตัดทอนอย่างต่ำก็ได้เพราะการหารด้วยหนึ่งร้อยคือทศนิยมสองตำแหน่งนะคะแล้วก็คูณด้วยแปดเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนได้เนอะนักเรียนจะได้เจ็ดสิบหกคูณแปดก็หกร้อยแปดนะคะหกร้อยแปดหารหนึ่งร้อย การที่เป็นหารหนึ่งร้อยทศนิยมสองตำแหน่งมันคือ หกจุดศูนย์แปด แสดงว่าตกตำแหน่งนะคะอันนี้ครูเป้ขอวงนิดหนึ่งเนอะให้นักเรียนเข้าใจว่าจริงๆอันนี้คือเรื่องของตำแหน่งนะตำแหน่งที่ หกจุดศูนย์แปด เกิดปัญหาไหมเกิดปัญหาถูกไหมมันเกิดปัญหาเพราะมันมีอะไรคะมันมีติ่งที่โผล่ออกมาเพราะฉะนั้น สิ่งที่โจทย์ให้หาเนี่ยมันอยากรู้ว่าค่าคะแนนคือเท่าไหร่ค่าของเปอร์เซนไทล์ที่เจ็ดสิบหกก็คือนะคะ ไม่ใช่เขียนหกนะไปดูค่ะต้องไปดูตำแหน่งที่หกคือเลขอะไรอ่ะไปวงล้อมเอาไว้มัน หกจุดศูนย์แปด อ่ะ หกจุดศูนย์แปด แสดงว่าหก ระหว่างเจ็ดใช่ไหมอยู่ตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่เจ็ดถูกไหมคะเพราะว่ามัน หกจุดศูนย์แปด หกจุดศูนย์แปด นะคะตำแหน่งที่หกค่าหลักๆของมันคือเท่าไหร่สิบแปดอันนี้เราไม่ได้ทำแบบเทียบนะเราทำแบบไวนะคะเราทำแบบไวนะเพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หกมีค่าเท่ากับสิบแปดคะแนนแต่จะตอบสิบแปดคะแนนไม่ได้เพราะมันมีติ่งที่ออกมาหนูก็ต้องบวกติ่งที่ออกมาค่ะติ่งที่ออกมาเนี่ยคือตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์แปด นี่คือติ่งของตำแหน่งที่ออกมานะคะ ศูนย์จุดศูนย์แปด คราวนี้ไปดู แล้วไอ้ตำแหน่งเนี่ยโอเคตำแหน่งที่หกที่เจ็ดนะคะติ่งออกมาคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่ค่าของมันระหว่างมันมีค่าต่างเท่าไหร่สองถูกไหมสิบแปดกับยี่สิบมีค่าต่างกันสองนักเรียนก็เอาค่าต่างมาใส่ ก็คือสอง นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของมันก็จะเป็น หนูก็คิดเลขเลยเอา ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณสองให้เรียบร้อยก่อนนะคะก็เอาแปดคูณสิบสองนะเอ้ยคูณสองนั่นแหละนะคะ อ่ะคูณให้เรียบร้อยนะ หนูก็ได้อะไรลูก ศูนย์จุดหนึ่งหก ถูกไหมคะในวงเล็บเนี่ยในวงเล็บจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก นะคะคราวนี้ก็เอามารวมกับข้างหน้ามันก็จะได้ สิบแปดจุดหนึ่งหก คะแนนนี่คือคำตอบนักเรียนลองข้อสังเกตให้ดีอ่ะครูเป้จะสอนวิธีเวลาดู choice ดูข้อสังเกตด้วยนะคะเวลาดูพวกที่เป็น choice หรือข้อสังเกตนะคะ มันตกตำแหน่ง หกจุดศูนย์แปด หกจุดศูนย์แปด เนี่ยตำแหน่งที่หกคือสิบแปดตำแหน่งที่เจ็ดคือยี่สิบ หกจุดศูนย์แปดยังไงผลลัพธ์ออกมาต้องไม่เกินยี่สิบแน่นอนต้องได้สิบแปดกว่าๆสิบเก้ากว่าๆอยู่แค่นั้นจะไม่เกินยี่สิบถูกไหมคะเพราะมันตำแหน่งที่หกกว่าๆนักเรียนก็เดาได้เนอะเวลาเป็นช้อยนะคะ หรือ เปอร์เซ็นต์ไทที่สี่สิบแปดอ่ะลองดูเปอร์เซ็นต์ไทที่สี่สิบแปดก็ได้นักเรียนก็ลองดูค่ะเวลานักเรียนไปทำ choice นะเปอร์เซ็นต์ไทที่สี่สิบแปด มันตกตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยตำแหน่งตำแหน่งที่ สามจุดแปดสี่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ สามจุดแปดสี่ คือตำแหน่งที่สามกับตำแหน่งที่สี่ถูกไหมมัน สามจุดแปดสี่ มันอยู่ระหว่างนี้ทีนี้จุดแปดสี่จะค่อนๆไปไกลๆและใกล้ๆไปกับสิบห้าแล้ว หนูไปดูค่าเวลาโจทย์โจทย์ให้หาค่าไม่ได้หาตำแหน่งดูค่า เพราะฉะนั้นค่าของมันค่ะค่าของมันคือสิบสี่กว่าๆแน่ๆไม่เกินสิบห้าแต่คราวนี้มันจุดแปดสี่ไงมันอาจจะค่อนค่อนไปทางสิบห้าแบบนั้นเวลาเราดู choice นะคะถ้ามี choice ให้ดูเนี่ยถ้ามันเกินในหลักถัดไปแล้วเราก็อย่าไปเอานะคะบางที choice เขาก็จะหลอกหลอกเราให้เราตัดได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะครูเป้ก็คงฝากให้หนูหาต่อจดต่อจดต่อใช้คำว่าจดต่อแล้วกันนะคะเปอร์สี่สิบแปดเปอร์ห้าสิบแล้วก็เปอร์เจ็ดสิบหก โอเคไหม นะคะจดต่ออีกแค่สาม ข้อเท่านั้นเองนะคะสามข้อเท่านั้นเองไม่เข้าใจตรงไหนยังไงก็เดี๋ยวนะคะเรา เจอกันครั้งหน้าก็ก็ถามตอบครูเป้ได้หรือแชทมาถามก่อนในกลุ่มก็ได้นะคะโอเคเนอะวันนี้เท่านี้จ้า